เพื่อนๆกลับมาพบกันอีกเลยนะคะกับช่อง มักเด้า Channel จ้าวันนี้ค่ะเพื่อนๆเรามาจัดตามคำขอจัดตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะคะว่าอยากเห็นบ้านของเจ้าของบ้านค่ะคืออยากเห็นบ้านของเรานั่นเองคือเจ้าของช่องอ่ะคือไปแนะนำถ่ายรีวิวบ้านต่างๆนะคะแบบว่าหลังเล็กหลังใหญ่ตามสไตล์ตามสถานที่ต่างๆคืออยากเห็นบ้านของเราบ้างว่าบ้านของเราจะมีลักษณะเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้คือบ้านของเราเองค่ะบ้านของเจ้าของช่องนะคะเพื่อนๆของเรานะคะทำในงบ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะอันนี้คือบ้านของเรานะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะค่าช่างนะคะอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทรวมแล้วเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะคะในราคางบ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองค่ะเพื่อนๆมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว และก็จะเป็นหนึ่งระเบียงนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมภายในบ้านกันนะคะนี่คือบ้านของเรานะอาจจะรกๆหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็เอออยากให้เพื่อนๆได้ชมไงเพื่อนๆ เอฟ ซี ขอมานะคะในคอมเมนต์บอกว่าอยากดูบ้านเราบ้าง อันนี้ด้านข้างของตัวบ้านค่ะตัวบ้านของเรานะคะจะยกพื้นสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะเพื่อนๆหรือว่าอิฐบล็อกสามก้อนนั่นเองค่ะบันไดทางขึ้นนะคะจะมี สามขั้นค่ะ บันไดทางขึ้นนะคะจะเป็นสามขั้นนะคะจะใช้เป็นปูพื้นกระเบื้องลายทางนะคะ พอเข้ามาค่ะก็จะเจอเป็นส่วนของระเบียงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะเอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าเอาไว้ถ่ายคลิปเวลากินแบบเอออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะระเบียงของเรานะคะเพื่อนๆขนาดกว้างอยู่ที่สองเมตรค่ะด้านนี้นะคะกว้างสองเมตรแล้วก็จะเป็นยาวหกเมตรนะคะเพื่อนๆซึ่งเสาตัวบ้านนะคะเราจะใช้เป็นเสาปูนนะคะเพื่อนๆตัวหลักของบ้านเลยเสาปูนคือหกต้นนะคะและส่วนต่อทำด้านหลังก็คือทำเป็นลงไปด้านล่างนะคะจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะกระเบื้องที่เราใช้นะคะจะเป็นกระเบื้องลักษณะเกรดกลางๆนะคะซื้อตอนช่วงลดราคานะคะเลยได้ราคาพิเศษนั่นเองค่ะเพื่อนๆกระเบื้องนะคะจะหกสิบคูณหกสิบนะคะเพื่อนๆวัสดุอุปกรณ์ที่เราทำบ้านทั้งหมดนะคะหลังนี้เราทำเราซื้อของอยู่ที่ Global House นะคะเพื่อนๆอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ จะมีนี่ค่ะตอนนี้คือตากตากผ้าห่มแล้วก็ตากที่นอนนะคะอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะส่วนเสาระเบียงหน้าบ้านนะคะจะใช้เป็นเสาเหล็กค่ะเป็นเหล็กกล่องนะคะเพื่อนๆหน้าสี่คูณสี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนฝ้าเราจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าชมด้านหน้ากันนะคะด้านในเลยค่ะระเบียงประตูเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าขนาดเท่าไหร่นะคะประตูเข้าหน้าบ้านของเรานะคะคือสองเมตรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดผ้าม่านก่อนค่ะ ประตูนะคะประตูทางเข้าหน้าบ้านของเราเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยขนาดกว้างสองเมตรนะคะเพื่อนๆห่างห่างจากเสานะคะคือเสาตัวนี้ห่างมาตัวนี้ประมาณห้าสิบค่ะประมาณห้าสิบเซนและฝั่งนั้นอีกห้าสิบเซนนะคะก็รวมเป็นหนึ่งเมตรนะคะเพื่อนๆก็คือเนี่ยจากเสาด้านด้านนี้นะคะจากเสานี้มาด้านตรงกลางนะคะจะอยู่ขนาดที่สามเมตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆประตูของเรานะคะก็ขนาดสองเมตรกว้างสองเมตรสูงสองเมตรค่ะ พอเข้ามาค่ะก็จะเจอเป็นห้องโถงลักษณะแบบนี้นะคะ รกหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ขออภัย นี่ค่ะเป็นห้องโถงห้องขนาดเล็กๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ห้องใหญ่นะ ห้องโถงของเรานะคะขนาดอยู่ที่สามเมตรค่ะเนี่ยกว้างสามเมตร แล้วก็ยาวสี่เมตรนั่นเองค่ะ ส่วนฝ้าของห้องโถงของบ้านน้องตูนะคะเราจะใช้เป็น ฝ้าหลุมนั่นเองค่ะเพื่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะจะใช้ไฟทั้งหมดห้าหลอดค่ะตรงกลางหนึ่งหลอดแล้วก็ด้านข้างของฝ้านะคะจะมีทั้งหมดสี่หลอดค่ะรวมเป็นห้าหลอดนะคะภายในบ้านนะคะเราจะทาสีเทาอ่อนนะคะ เทาอ่อนตัดขาวค่ะ อาจจะรกๆหน่อยนะคะ กระเบื้องนะคะเราภายในตัวบ้านนะคะเราจะใช้เป็นหกสิบคูณหกสิบนะคะ จะมีหน้าต่างหนึ่งบานค่ะหน้าต่างนะคะหลายคนก็ชอบขนาดนี้นะคะเพื่อนๆความสูงนะคะสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบนะคะหนึ่งร้อยสิบนั่นเองหนึ่งร้อยสิบเนี่ยสูงหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะมองจากด้านใน เนี่ยค่ะพอมองจากด้านในนะคะเพื่อนๆก็จะออกไปเป็นระเบียงหน้าบ้านเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะจะเป็นห้องโล่งๆนะคะแต่ว่าก็จะ รกๆหน่อย นี่แหละค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นประตูเข้าห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นห้องของน้องตูนเองห้องที่เราใช้นอนนะคะเออเป็นห้องพักผ่อนของเรานะคะประตูนะคะเราซื้อแบบนี้ค่ะสำเร็จรูปเลยนะคะซื้อที่โกบอนหมดเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นหลังคาเป็นทุกอย่างคือซื้อจากที่นั่นหมดเลยนะคะเพื่อนๆประตูเข้าห้องเราค่ะขนาดเก้าสิบค่ะ กว้างเก้าสิบแล้วก็สูงสองเมตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆ พอเปิดเข้ามาค่ะก็จะเจอเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนของเราเองค่ะเนี่ยแต่ว่าเอาที่นอนไปตากนะคะแล้วก็จะมีตัวเนี้ย ห้องนอนของน้องตูนนะคะขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะคะกว้างนะคะเพื่อนๆเนี่ยกว้างสองเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวสามเมตรค่ะ ในห้องนะคะก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องของน้องตูนนะคะ พอมองจากเนี่ยค่ะห้องจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆส่วนหน้าต่างในห้องนอนนะคะจะมีสองบานหน้าต่างนะคะจะใช้เป็นขนาดเดียวกันทั้งบ้านเลยนะคะ กระเบื้องก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะส่วนฝ้านะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะในห้องนอนเราใช้เป็นฝ้าเรียบค่ะส่วนห้องนั่งเล่นเราใช้เป็นฝ้าหลุมนั่นเองค่ะจะใช้หลอดไฟสี่หลอดนะคะเพื่อนๆภายในห้องค่ะ ต่อไปนะคะจะพาเข้าชมห้องน้ำค่ะนี่ค่ะประตูห้องน้ำนะคะขนาดอยู่ที่แปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเพื่อนๆ อาจจะสกปรกหน่อยนะก็อภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอเข้ามาห้องน้ำนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะจะแยกนะคะระหว่างส่วนสุขภัณฑ์นะคะชักโครกแล้วก็ห้องอาบน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะแยกค่ะ พวกของต่างๆนะคะเราซื้อนี่ค่ะในงบราคาที่ประหยัดนะคะคืออาศัยช่วงลดราคาด้วยแล้วก็จะเป็นช่วงจัดโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย กระเบื้องของห้องน้ำนะคะจะใช้สี่สิบคูณสี่สิบนะคะขนาดจะเป็นขนาดจะเป็นแบบเดียวกันกับบันไดทางขึ้นเมื่อกี้ค่ะที่พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะ จะมีตัวกั้นนะคะระหว่างห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะคะตัวกั้นนี้นะคะสูงอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบค่ะ จะปูพื้นกระเบื้องนะคะเพื่อนๆจะปูพื้นกระเบื้องผนังนะคะจากตัวพื้นนะคะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรหกสิบนะคะเพื่อนๆตอนแรกเรากะว่าจะปูสูงแต่ว่างบไงเพื่อนๆคืองบมันแพงนะคะเราก็เลยปูแค่นี้ค่ะส่วนด้านบนก็ทาเป็นสีขาวนะคะ ส่วนฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบค่ะจะมีหลอดไฟในห้องน้ำหนึ่งหลอดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ก็คือในส่วนของห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมห้องนอนที่สองกันนะคะ นี่ค่ะนี่คือประตูนะคะทางลงไปห้องนอนที่สองนะคะไอ้นี่นะคะตอนแรกมันเป็นประตูไม้นะคะแต่ว่าเราเกิดไอเดียเราอยากทำประตูให้มันเป็นประตูกระจกอะค่ะบานสวิงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินเราก็เลยใช้เป็นประตูไม้อยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นประตูไม้นะพอลงมานะคะเพื่อนๆก็จะเจอเป็นห้องลักษณะแบบนี้ค่ะก็จะเจอเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็คือวัดไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะคะเพราะว่าตอนทำคือเราเป็นคนออกแบบเองไม่มีแบบแปลนนะคะเราเป็นคนออกแบบทั้งหมดและเอาให้ช่างช่างก็ประเมินนะคะคือราคาช่างแต่ละที่นะคะเพื่อนๆจะบอกไว้ก่อนเลยว่าราคาจะไม่เท่ากันนะแบบว่าบ้านน้องตูนอาจจะ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าเพื่อนๆไปทำอาจจะเป็น สามแสน หรือว่าบางคนอาจจะทำเองอาจจะถูกกว่านี้หรือว่ามีแบบพ่อแม่พี่น้องเป็นช่างราคามันก็จะถูกนะคะเพื่อนๆการทำบ้านแต่ละที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยของหลายๆอย่างนะคะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันแค่ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะเนี่ยในงบของเรา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะในส่วนของครัวนะคะเพื่อนๆจะเป็นซื้อแบบตู้ครัวสำเร็จรูปเอาไว้เก็บของเก็บอุปกรณ์ใส่จานล้างจานอะไรอย่างเงี้ยล้างจานเสร็จก็เอามาเก็บไว้ที่ตู้นะคะ นี่ค่ะพอมองจากห้องครัวนะคะไปด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นประตูออกหลังบ้านนะคะจะเป็นประตูบานสวิงนะคะเพื่อนๆออกไปก็จะเจอบริเวณซักล้างล้างถ้วยล้างจานซักผ้าทำงานบ้านต่างๆค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำห้องที่สองนะคะเพื่อนๆห้องน้ำห้องที่สองนะคะเอาไว้รับแขกหรือว่าเวลาเพื่อนบ้านมาเล่นด้วยก็จะให้เข้าส่วนนี้นะคะส่วนในห้องคือจะเป็นส่วนตัวของเรานั่นเองประตูเข้าห้องน้ำนะคะขนาดอยู่ที่แปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบจ้า พอเปิดเข้ามานะคะก็จะเจอเป็นห้องน้ำแบบธรรมดาเลยเพื่อนๆค่ะคือไม่ได้หรูหราไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าเราทำแบบงบประหยัดคืองบน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบทำตามงบเลยค่ะ กระเบื้องในห้องน้ำนะคะจะเป็นสี่สิบคูณสี่สิบค่ะขนาดนะคะจะใช้เป็นกระเบื้องพื้นหยาบนะคะ จะปูพื้นผนังขึ้นมาประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ได้เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะก็คือเราก็ไม่ได้แน่ใจคือเป็นแนวทางจะใช้ช่องลมนะคะเพื่อให้ระบายอากาศนะคะ นี่ค่ะส่วนห้องน้ำนะคะไม่ได้ทำฝ้านะคะเพื่อนๆจะมีนี่ค่ะเป็นแบบว่าให้โปร่งแสงให้แสงมันลงมานะคะจะได้เป็นการช่วยประหยัดไฟในช่วงกลางวันและทำให้ลดกลิ่นอับในห้องน้ำได้นั่นเองนะคะ จะพาเข้าชมห้องนอนในส่วนห้องที่สองนะคะประตูห้องนอนนะคะขนาดอยู่ที่เก้าสิบนะคะเพื่อนๆกว้างเก้าสิบแล้วก็จะสูงสองเมตรนะคะประตูบานนี้นะคะประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยแหละค่ะคือไม่ได้ประตูแพงไม่ได้อะไรนะคะเป็นประตูไม้ธรรมดาเราเอามาทาสีเอา นี่ค่ะ พอเปิดเข้ามาห้องนอนนะคะนี่จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะเพื่อนๆจะใช้หน้าต่างขนาดสองบานค่ะ กระเบื้องจะใช้เป็นเหมือนตัวเดียวกับห้องครัวนะคะ เพราะว่ามันลดราคาเราก็เลยซื้อเหมามาเลยค่ะ ห้องนอนขนาดนะคะอยู่ที่กว้างสองเมตรห้าสิบนะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้กว้างสองเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวสามเมตรค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ จะทาเป็นสีออกเขียวอ่อนๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นเป็นสีเขียวเบาๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่สีเทานะคะเพื่อนๆมันจะแตกต่างกับตัวบ้านข้างบนนะคะ ส่วนฝ้านะคะเพื่อนๆก็จะเป็นฝ้าเรียบค่ะ ใช้หลอดไฟหนึ่งหลอดนะคะ ห้องข้างล่างนะคะ จะไม่สูงมากนะคะ เพื่อนๆจะสูงประมาณแค่สองเมตรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ถึงสามเมตรเหมือนห้องข้างบนนะคะ ส่วนข้างบนจะสูงอยู่นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆในงบบ้านของเรานะคะ ในงบ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองค่ะเพื่อนๆหลายคนนะคะก็อาจจะชอบหลายคนก็อาจจะไม่ชอบก็คือเป็นความคิดส่วนบุคคลของเพื่อนๆนะคะว่าโอ๊ยบ้านหรืออะไรทำไมเล็กอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าบ้านหลังเล็กอยู่แล้วอบอุ่นคือมีความสุข แค่นี้เราก็โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่าช่างอยู่ที่ แปดหมื่น บาท แล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รวมเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะคะ ในงบ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองจ้า นี่ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบนะคะ หรือว่าอยากได้แปลนบ้านเดี๋ยวเราจะลงไปให้นะคะ เพื่อนๆใครที่งบน้อยๆนะคะ อยากมีบ้านแบบเราก็สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ เราไม่ห่วงเราไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทมาทาง Facebook ได้เลยค่ะ ทีมงานมักเด้าการ์ตูนแดนนะคะ พิมพ์แค่ว่าทีมงานมักเด้าก็ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งส่วนต่างๆให้นะคะ ส่วนใครที่สนใจจริงๆนะคะ อยากมีบ้านแบบเราเอออยากได้ทรงนี้ อยากได้แปลนบ้านเลย อยากได้ราคาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งค่าวัสดุต่างๆให้ดูนะคะ ว่าจะมีค่าอะไรบ้างนะคะ ในงบแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆเราจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบบ้านสวยๆต่างๆจ้า เดี๋ยวเราจะมาลงให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ